สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์กับมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธ ทางด้านการงานจะเป็นอย่างไร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางด้านการงาน การงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มี อาจจะมีการเดินทางต่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังต่างประเทศก็ว่าได้นะคะ คนที่กำลัง ตั้งอกตั้งใจที่จะเดินทางไปทำงานหรือไป ท่องเที่ยวยังต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปนะคะ เป็นสิ่งที่คุณเองอะคิดแล้วทำแล้ว เจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ หากคุณทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ การที่คุณกำลังเริ่มก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะ เป็นสิ่งที่ทำให้ คุณคุณเองเนี่ยเหมาะที่จะ ทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าไปเป็นลูกจ้างไปเป็นพนักงานประจำอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ยถนัดไปทางด้านอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถทำได้ ควบคู่กับการทำธุรกิจที่ ส่งออกนำเข้าส่งออกอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ หรือจะโบยบินไปทำงานที่ต่างประเทศ อันเนี้ยดวงคุณขึ้นมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างตัวคุณเองเนี่ย มีสติปัญญา มีความจำค่อนข้างสูงนะคะ มีกลยุทธ์ มีการวางแผนในการทำธุรกิจหรือการ ทำใดๆก็แล้วแต่คุณมีการวางแผนที่ดีมากๆ ด้วยความที่ตัวคุณเองเป็นเป็นนักวางแผน เป็นนักแบบเขาเรียกว่าเป็น ถ้าถ้าพูดถึงว่า มักจะได้ คือวางแผนแล้วแหละว่าอันเนี้ยจะได้ แต่บางทีอาจจะไม่ได้ แต่มันก็อาจจะได้มาแบบฟุกๆ อาจจะได้มาแบบไม่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เน้นย้ำเลยนะคะว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ทีนี้ อย่าพยายาม เชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่อย่าไปเอ่อเชื่อมั่นมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากมากแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย บางทีเนี่ยประสบปัญหาหรืออะไรที่แบบนิดนึงเนี่ยมันอาจจะ มันก็อาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดไปได้นะคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดเนาะ ไปดูเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินของคนเกิดวันพุธนะคะ การเงินของคุณของคนที่เกิดวันพุธนะเอ่อค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าก็จะมีปัญหาอยู่บ้างด้วยความที่หมุนเงินเยอะเครียดกังวลซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าเงินเข้ามา เงินเงินอ่ะมันเข้ามาโดยที่คุณคุณเองเนี่ยก็ทำงานเป็นหลักนะคะโดยที่บางทีอาจจะมีโชคเข้ามาเนาะ โชคจากการทำงานโชคจากการเสี่ยงโชคก็มีนะคะการเงินของคุณก็จะได้มาจาก สิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการ โชคขออภัยค่ะการเงินอาจจะได้มาจากการที่คุณทำงาน อาจจะได้มาจากการทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะธุรกิจที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ผู้หญิงหรือเกี่ยวกับแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย ดวงของคุณเนี่ย การเงินจะมาในลักษณะประมาณนี้นะคะขอให้คุณพยายามพยายามตั้งอกตั้งใจทำงานหาเงินหรือทำธุรกิจทำสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาคุณก็จะประสบความสำเร็จตัวคุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่แล้วจะทำอะไรก็ ด้วยความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณจะทำอะไรก็รอดปลอดภัยนะคะทำอะไรก็ราบรื่นเนาะสิ่งหนึ่งนะคะแต่ที่สำคัญเลยนะคะ อยากให้แนะนำคุณน่ะ มัน ไหว้เจ้าที่หน่อย เจ้าที่เจ้าทางทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าที่เจ้าทางทำบุญให้เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตัวคุณเองเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะท่าน ท่านก็จะช่วยดันคุณอีกแรงหนึ่งให้มีแรงส่งให้มากขึ้นให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างความรักของคนเกิดวันพุธนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ เป็นคนที่พูดง่ายๆว่าเข้ากับคนง่ายเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะดึงดูดความประทับใจเนี่ยกับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะคะซึ่งบางทีก็เจ้าชู้กลุ้มกลิ่มมากเกินไปคือรักง่ายหน่ายเร็วบางทีก็เหมือนจะรัก เพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะแบบคือเบื่อแล้ว ฉัน ลองมาหมดแล้วฉันทำมาหมดแล้ว ฉันเริ่มเบื่อแล้วฉันอยากอยู่เป็นโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือบางคนเนี่ยโหช่ำชองมากเลยเนาะกับเรื่องความรักเนี่ยเจ้าชู้ประตูดินไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ แล้วสุดท้ายแล้วก็คือ อยากอยู่เป็นโสดจะดีกว่าคือมันลองมาเยอะแล้วผิดหวังก็เยอะสมหวังก็เยอะ เบื่อแล้วกับความรักฉันฉันรู้แล้วรสชาติความรักตอนนี้คืออยากเป็นโสดอยากอยู่เฉยๆอยากไปไหนมาไหนอยากไปเที่ยวเอ่อคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่คนเดียวซะมากกว่าอยากใช้ใช้ความคิด ของตัวเอง อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากมีใครแล้ว คือแล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะโดนปฏิเสธบ่อยๆเหมือนกันนะเอออันนี้อาจจะโดนปฏิเสธบ่อยๆได้เหมือนกัน โดยที่บางทีเนี่ยเนาะเราก็ประสบปัญหาด้านความรักมาเยอะ ผิดหวังก็เยอะ สมหวังก็เยอะอย่างเงี้ย ถึงจุดอิ่มตัว เบื่อกับความรักมากๆ อยู่นิ่งๆดีกว่า อยู่เป็นโสดดีกว่า อยู่เฉยๆดีกว่า ฉันเบื่อแล้วพอแค่นี้ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่คนที่ยังมีรักที่ดีก็ขอให้สมหวังตลอดไปนะคะ รักกันนานๆ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของเกิดคนเกิดวันพุธนะคะ สุขภาพของคนเกิดวันพุธนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องโรคอ้วน โรคที่เกี่ยวกับ ไขมันเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดอุดตันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เบาหวาน อันนี้สำคัญเลยนะคะ รู้จักดูแลสุขภาพ ใส่ใจสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็มี มีโอกาสที่จะ เป็นโรคที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ต่อมลูกหมาก มดลูกรังไข่กระเพาะปัสสาวะนะคะ ระวังให้อย่าให้มีอุบัติเหตุเด็ดขาดเลยนะคะ อาจจะเป็นของมีคมบาดไฟไหม้อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ อันนี้ให้ระวังให้มากๆ อย่างคนที่ทำงานหรือไม่ได้ทำงานก็ก็ตามนะคะ ก็บางทีเนี่ยอาจจะโดนมีดบาดของมีคมบาดหรืออุบัติเหตุในการทำงานระหว่างทำงานอยู่ อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะแล้วอีกอีกอย่างก็คือระบบการย่อยอาหารลำไส้โรคกระเพาะ บางทีเนี่ยอาจจะมาจากความเครียดก็ได้ความเครียดความวิตกกังวลเป็นเหตุทำให้สุขภาพร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันจะบ่งบอกหรืออาการออกมาเนี่ยต่างกัน แล้วก็บางทีเนี่ยทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมันหดตัวมันมัน ยืดหยุ่นไม่ค่อยดีนะคะ เป็นโรคกระเพาะบ้างอะไรบ้างมันมันมาจากความเครียดความกังวลอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพหมั่นออกกำลังกายระมัดระวังอย่าประมาทนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภของคนเกิดวันพุธนะคะ โชคลาภมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ พอขำๆเนาะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ อาจจะได้มาโดยที่แบบนิดๆหน่อยๆติดปลายนวมนะคะ อย่า ถลำลึกอย่าเล่นเยอะพอประมาณนะคะ คุณมีโชคจากการเสี่ยงโชคนะคะ ดวงเดือนตุลาคมสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ขอให้โชคดีนะคะ คนเกิดวันพุธ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ